สวัสดีครับนิรันดร์บอลไทยเรื่องราวฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยแลนด์ครับวันนี้มาคุยหลังเกมครับของทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราครับที่ประเดิมนัดแรกพบกับอุซเบกิสถานครับ และของทีมชาติไทยวันนี้ครับ ก็ มีหมายเลขสองครับวัฒนยูในรัศมีครับหมายเลขสี่ครับ ภูรินัทภูลกำลังครับหมายเลขห้า สุภวิทย์ผสมครับหมายเลขหก ดนุพลบุปผาครับเป็นกัปตันทีมครับหมายเลขเจ็ดณัฐกิจโพลศรีครับหมายเลขสิบชัยวัฒน์เงินมาสิบสองสรกิจแก้วศรีหมายเลขสิบเจ็ดศิวกรพลสันหมายเลขยี่สิบเอ็ดทัศวิชิตตามันครับหมายเลขยี่สิบสองคณพลอินทสิงห์ครับและหมายเลขยี่สิบสามครับภูรพี ศิลบุญญากุลครับเป็นผู้รักษาประตูครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับอยู่ในกลุ่ม เอ ครับเล่นนัดแรกของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับลงสนามพบกับอุซเบย์เกมนี้ครับเจริญวิลาภครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนส่งศิวกรพลสันครับเป็นหน้าเป้าครับพร้อมณัฐกิจพลศรีชัยวัฒน์เงินมาดนุพลบุปผาครับคอยสนับสนุนครับเริ่มเกมมาเพียงสองนาทีครับอุซเบย์มาได้ประตูขึ้นนำไทยอย่างรวดเร็วครับจากจังหวะที่ซาดิดินครับคาสนอฟครับได้บอลในกรอบเขตโทษก่อนหาช่องซัดด้วยขวาเสียบเสาไกลเข้าไปครับถัดมาครับนาทีที่สิบสามครับอุซเบย์มาได้ประตูหนีห่างไป สองศูนย์ ครับเซฟิดินซูดิคอฟครับหลุดเข้าในกรอบเขตโทษครับก่อนจ่ายเข้ามาให้ยูเบรกได้ยิงจ่อๆเข้าไปครับก็ถือว่าลูกนี้ครับ เป็นการโยนข้ามหลังลายกองหลังเรามาแล้วก็ตวัดกลับมาให้หมายเลขแปดอย่างดูเบรกครับซัดเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับไทยต้องเปลี่ยนตัวคนแรกครับโดยส่งศิวะ Mexes ครับลงมาแทนธันวิชิตตามมันครับที่ต้องแก้เกมอย่างเร็วเลยครับเพราะว่าแดนหน้าของเราครับ เก็บบอลไม่ได้เลยครับสปีดบอลเราก็สู้แผงกองกลางและแดนหลังของอุซเบย์ไม่ได้เลยครับเลยต้องหาผู้เล่นที่มีความเร็วเข้าไปช่วยเสริมอาวุธให้กับทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราครับ ก่อนที่นาทีที่สี่สิบครับไทยมาได้ประตูตีไข่แตกครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับจากเซนวา Mexes ครับพาบอลจากกลับซ้ายเข้ากรอบเขตโทษครับก่อนหาจังหวะยิงด้วยขวาตุงเข้าตะข่ายครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับไทยตีไข่แตกได้ประตูมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับพูดถึงครึ่งแรกครับที่ เห็นรูปเกมของ ยู สิบเจ็ด ชุดนี้ครับสปีดบอลของเราสู้อุซเบย์ไม่ได้เลยครับเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับกับสปีดบอลของเราครับ เราคิดช้าทำช้ามากเกินไปครับ แดนกลางเก็บบอลไม่ได้ต่อบอลกันไม่ได้เลยครับต้องใช้ลูก long play อย่างเดียวต้องโยนบอลไปหาพื้นที่ว่างให้ ศิวกรพลสันณัฐกิจพลศรีชวัฒน์เงินมาดนุพลบุปผาครับคอยหาพื้นที่ว่างในการ เข้าไปรับบอลครับแต่ก็พูดถึง ความแม่นยำมันไม่มีเลยครับมันไม่มีทรงเลยครับ เราเล่นบอลโยนทิ้งโยนขว้างอย่างเดียวครับครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบสี่ครับไทยมาเหลือผู้เล่นสิบคนจากภูรินัทภูลกำลังครับเข้าสกัดบอลใส่ซาลิดินคาสนอฟครับผู้ตัดสินให้ใบเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงและออกจากสนามครับแต่ก่อนหน้านั้นครับ หมายเลขสามของอุซเบย์ครับก็มีการทำฟาวล์ศูนย์หน้าของเราอย่างศิวกรพลสันครับแต่ก็ ไม่ได้ให้ใบเหลืองอะไรกับผู้เล่นอุซเบย์ครับถัดมาครับนาทีที่หกสิบแปดครับอุซเบย์ได้จังหวะหลุดเดี่ยวทำประตูหนีห่างจากอาซิมเบรกครับ ได้ยิงจ่อๆในกรอบเขตโทษครับไปติดเซฟ บุรพี มือกาวทีมชาติไทยปัดเอาไว้ได้ครับนาทีที่แปดสิบครับอุซเบย์มาได้ประตูเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะผิดพลาดของแนวรับไทยครับ ก่อนที่บอลจะเข้าทาง อาซิเบรกอาลิฟครับได้หลุดเข้าไปยิงตรงตะข่ายอย่างสวยงามเหมือนกันครับลูกนี้ครับ ต่อมาครับนาทีที่แปดสิบสี่ครับอุซเบย์มาบวกสกอร์หนีห่าง สี่หนึ่ง ครับจาก อาซิมเบก เอลินเบตอฟครับจ่ายบอลมาหาบูบาคี ได้ยิงไกลด้วยขวาเข้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งเข้าประตูอย่างสวยงามนะครับลูกนี้ก็ต้องถือว่า หมายเลขสิบแปดของเขายิงไกลได้สวยครับจากก่อนหน้านั้นก็เห็นจังหวะที่เจ็บออดๆแอดๆครับเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนครับแต่ก็ลุกขึ้นมายิงไกล แบบทรงพลังเฉยเลยครับก็ถือว่าสวยงามเหมือนกันครับ จบเกมครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับแพ้อุซเบย์ไปหนึ่งประตูต่อสี่ประเดิมศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายครับโปรแกรมนัดต่อไปครับไทยต้องพบกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับที่สนาม King Fahd Sports Stadium ครับในวันที่เจ็ด เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับเกมนี้ครับเราเห็น การวางแท็กติกของเซอร์เดชครับถือว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าที่เราใช้แท็กติกแบบนี้เพื่ออะไรครับ กับการที่เราไม่สามารถที่จะสู้หรือต่อบอลอะไรกับทีมอุซเบย์ได้เลยครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับการต่อบอลในแดนกลางของเราไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งเกมครับเราไม่สามารถสู้แดนกลางได้เลยครับต้องใช้บอลยาวอย่างเดียวครับ เวลาตัดบอลได้เราก็ไม่สามารถที่จะเดินเกมต่อได้ครับ ก็ดูแล้ว ก็อึดอัดเหมือนกันครับแต่ในความที่ เราแพ้อุซเบย์ครับเราก็ได้เห็นเพชรเพชรงามของเราครับอย่างซิวา Mexes ครับที่ ถือว่าของแท้แน่นอนครับ แต่บอลไม่ถึงเขาครับก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะ สร้างเกมรุกและทำสกอร์เพิ่มให้ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ได้ครับ ในรายของปรเมศละอองดีครับก็มีข่าวว่าอาหารเป็นพิษและก็ข้อเท้าพลิกครับเลยอดที่จะช่วย ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยของเราลงทำการแข่งขันกับอุซเบย์นัดนี้ครับก็เสียดายเหมือนกันครับสำหรับปรเมศละอองดีครับอีกคนครับที่ถือว่าโชว์ผลงานได้เป็นอย่างดีครับอย่างปุรพีศิริบุญญากุลครับผู้รักษาประตูมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเซนติเมตรครับ ก็น้องก็เล่นอยู่ที่สโมสรในประเทศญี่ปุ่นครับก็ถือว่าการจ่ายบอลออกบอลน้องเขาก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่พอใช้ได้เลยครับกับการออกบอลแต่ก็อย่างที่เราเห็นครับลูกที่น้องเสียไป ก็มันจึงจังหวะที่จะจ่อครับ ผู้รักษาประตูก็ถือว่าลำบากในการเซฟครับก็ต้อง กลับไปปรับปรุงแก้ไขกันครับสำหรับ ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ครับก็ มีข้อที่หนึ่งครับคือเรื่องของ รูปเกมครับเราต้องต่อบอลให้ได้มากกว่านี้ครับ ข้อที่สองครับการจบสกอร์ครับเรายังเตะทิ้งเตะขว้างกันครับการทดแทนตำแหน่งของแต่ละ ผู้เล่นครับยังทดแทนกันแล้วให้คุณภาพไม่ค่อยได้เท่ากันสักเท่าไหร่ครับก็มันดูเหมือนมันจะห่างกันไปหน่อยครับมันไม่มีทรงครับบอกตรงๆครับเราเสียเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมลงทุนกับชุดนี้ไปเยอะครับนักเตะเรามีคุณภาพครับแต่เทคนิคเราไม่ได้ครับก็ อยากให้เปลี่ยนแปลงเทคนิคกันใหม่ครับกล้าเล่นกล้าต่อบอลครับไม่ใช่ว่ายืนให้ เขาบุกโจมตีเราฝ่ายเดียวแบบนี้ครับควรจะมีการบีบพื้นที่ ควรจะมีการ จ่ายบอลที่แม่นยำมากกว่านี้ครับก็ฝากถึงทาง กุนซืออย่างเสด็จเจเดมิลาบครับควรเปลี่ยนแท็กติก และวิธีการเล่นให้กับน้องๆครับน้องๆทุกคนดูแล้วพละกำลังก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่มีใครเป็นตะคริวเหมือนอุซเบย์ครับ ก็ต้องติดตาม ให้กำลังใจกันต่อไปครับวันที่เจ็ดเมษายนเที่ยงคืนสิบห้าครับเจอกับเจ้าภาพเลยครับซาอุครับก็ไม่รู้ว่าฟอร์มเราที่เราแพ้อุซเบย์เล่นแบบไร้ความกระหายแบบนี้ เป็นเพราะเราแพ้ญี่ปุ่นไปกี่ลูกเราก็ไม่รู้ครับไม่มีการให้ข้อมูลมาอย่างไรครับกับเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับน้องๆก็ อยากให้มีกำลังใจสู้ต่อไปครับอย่างไรก็ฟุตบอลไทยเราก็ต้องให้กำลังใจกันครับ นัดแรกมันยากเสมอครับแต่ก็ อยากให้โชว์ผลงานให้มันดีกว่านี้ครับระบบรูปเกมอะไรเล่น แต่ไม่ต้องกลัวครับเล่นไปเลยครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์ช่องนิรันดร์บอลไทยครับ คลิปหน้ามีอะไรมาฝากเพื่อนๆครับติดตามกันได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย